สวัสดีค่ะ ช่วงนี้น้องลิสของพวกเราก็ปังต่อรัวๆนะคะ ไหนจะประกาศspokesperson ใช่ไหมจาก vivo Series ใหม่ S9 ไปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ ad โฆษณาตัวใหม่จาก Mac ด้วยที่เริ่มปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันเรื่อยๆแล้ว ล่าสุดนะคะ ขอนับถอยหลังนิดนึงเพื่อเตรียมฉลองสู่ 6 ล้าน Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ส่วนตัวของน้อง Lisa LILIFILM Official เหมือนเพิ่งจะฉลอง 5 ล้านไปไม่นานนี้เองนะคะ นี่จะ 6 ล้านแล้วนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าหลังปล่อย LILIFILM The Movie ออกมาเนี่ย คือคนติดตามอะค่ะ ขึ้นมาแบบรวดเร็วมากๆ แล้วทางด้าน IG ของน้องเองนะคะ ตอนนี้จะแตะ 47 ล้านผู้ติดตามแล้วนะคะ อันนี้ฉลองล่วงหน้าได้เลยนะคะ 47 ล้านผู้ติดตามไม่กี่อึดใจเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้ที่แอดอัดเสียงอยู่เนี่ย ถ้าปล่อยคลิปก็คือ 47 ล้านแตกไปแล้วเรียบร้อยแน่ๆ แต่จริงๆอะช่วงหลังดูเหมือนว่าผู้ติดตามทาง IG ของน้องดูค่อนข้างอืดไปนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าแบบทุกคนคิดเหมือนแอดไหมนะ เหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเลขมันจะอั้นที่ประมาณ 30,000 40,000 นะคะต่อวัน ซึ่งโดยปกติเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปถึง 60,000 70,000 เลย ก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือแบบผลกระทบที่ทางฝ่ายแอนตี้ตั้งใจก่อกวนเข้ามาแบบคอมเมนต์แย่ๆใต้โพสต์ เพื่อที่จะเรียกแบบให้แฟนๆไปกด report แล้วก็ทำให้ IG น้องเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าพอเวลาเราไปกด report มากๆอะค่ะ มันจะมองเหมือนกับประมาณว่า ถ้าเราทำในแพลตฟอร์มแบบ IG ของน้องเนี่ย มันจะไปปิดกั้นการมองเห็นต่างๆใน IG น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยอดไลค์ยอดengagement แล้วก็ยอดผู้ติดตามน้องเองเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบช้าลงนะคะ แล้วก็ทำให้ยอดต่างๆเนี่ยมัน down ลงมา แต่ว่ายังไงอะค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเห็นคอมเมนต์อะไรไม่ดีใน IG ของน้องเนี่ย ทางที่ดีก็อย่าไปทำอะไรมันนะคะ ปล่อยให้มันแบบตกไปข้างล่าง เราไปช่วยกันดันคอมเมนต์ดีๆให้ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะ มีภาพหนึ่งใน IG ค่ะ 1 ล้านคอมเมนต์แตกไปแล้วนะคะทุกคน แฟนๆก็กระหน่ำไปบอกรักน้องกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะมีภาพหนึ่งจะ 8 ล้านไลค์แตกแล้วด้วยนะ อีก 20,000 นิดๆเองนะคะ จะเป็นรูปแรกในประวัติศาสตร์ที่ 8 ล้านไลค์แตกนะคะ ตอนนี้ก็รอฉลอง 8 ล้านไลค์แตกรูปแรกรูปนี้นะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็จากสถิติดังกล่าวนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง IG ทั้งคู่เลยของน้องลิซ่าเนี่ย ก็เลยทำให้น้องลิซ่าคือไอดอล K-POP นะคะ ที่มียอด Subscribe ทางช่อง YouTube แล้วก็ยอดผู้ติดตามทาง IG สูงที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะ เยี่ยมยอดค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ จากโปรเจกต์ซ้อมบินโดรนไปเมื่อวันก่อนของคุณพ่อ 9 ตึก 16 ตึก คุณพ่อแฟนบอยจีนของน้องลิซ่าค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อสายทุ่มตัวจริงนะ ได้มีการปล่อยภาพนิ่งนะคะ ออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งแอดก็ทำคลิปไปแล้วนะคะ อยู่ในช่องสยามวันนิวส์นะ ถึงการโปรโมทแบบโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าในปีนี้ พร้อมกับบอก Happy Birthday ลูกสาวด้วย ล่าสุดก็มีมาเป็นเวอร์ชันคลิปแล้วค่ะ ก็ตามที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าถ้ามีมาเป็นคลิปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะนำมาลงให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้ง ดูแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ สมชื่อคุณพ่อ 9 ตึก 16 ตึก แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนก็บอกกันว่านี่แค่รอบซ้อมบินเท่านั้นนะคะ ส่วนบินจริงเมื่อไหร่แอดมินก็ยังไม่ทราบนะ ไม่รู้ว่าเป็นช่วงวันเกิดน้องเดือนหน้าหรือเปล่า อันนี้แบบแอดขอเดาล้วนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทราบอย่างแน่ชัดว่าบินวันไหน ก็อยากให้แบบแปะลิงก์อ้างอิงข้อมูลมานิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดจะแบบ pin ไว้ให้ตรงคอมเมนต์แรก เพื่อที่ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะได้เห็นด้วยนะ เห็นบอกกันว่าคุณพ่อมีเป็น 10 โปรเจกต์เลยนะคะ ที่จะทำให้น้องลิซ่าในปีนี้ บินโดรนอันนี้คือหนึ่งในโปรเจกต์เท่านั้นนะคะ เป็นไง ให้คุณพ่อเขาแล้วค่ะนะ สุดยอดแล้วทุ่มสุดโปรโมทสุดนะ เพื่อนน้องลิสของพวกเรา อ่ะแล้วก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ